สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนวันนี้เราจะมาโยงเส้นจับคู่นะคะในเรื่องการหาร แต่เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการหารกับการคูณ วันนี้เราเลยจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารของเราเป็นคูณให้หมดนะคะ เราจะทำโดยใช้การคูณอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งสี่เหลี่ยมหารสี่เท่ากับสามสิบหก ถ้าหนูอยากรู้เลขในสี่เหลี่ยม ให้หนูเอาเลขที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้มาคูณกันค่ะ แล้วหนูจะได้เลขที่อยู่ข้างหน้า ก็คือสี่เหลี่ยม อ่ะ ตั้งเลย เอาตัวมากตั้ง สามสิบหกคูณสี่ค่ะ สี่คูณหก ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สอง สี่คูณสามเป็นสิบสอง บวกอีกสองเป็นสิบสี่ แสดงว่าเลขตรงนี้ของเราเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อยู่ในแอปเปิลลูกไหน ลูกสุดท้ายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโยงเส้น โอเคนะ ต่อมามาดูข้อสาม มาดูข้อสาม ทำไมครูถึงดูข้อสามไม่ดูข้อสอง เพราะว่าข้อสามเนี่ยเรามีเลขข้างหน้าและข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมคะ แต่ข้อสองเนี่ยเราไม่มีตัวนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้นครูจะทำข้อสามก่อน ให้นักเรียนทำข้อที่มันมีเลขข้างหน้าและข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับก่อนให้ครบทุกข้อนะคะ แล้วค่อยกลับไปทำข้อที่มันมีสี่เหลี่ยมตรงนี้โอเคไหมอ่ะ คราวนี้เราต้องเอาสองตัวนี้มาทำอะไรกัน ที่เราเคยบอกที่ครูเคยบอก คือเอามาคูณถูกไหม เอาตัวมากตั้ง สี่สิบ คูณด้วยหกเลยค่ะ อันนี้หนูทดในกระดาษทดเอานะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ แสดงว่าเลขข้างในตรงนี้คือสองร้อยสี่สิบค่ะ สองร้อยสี่สิบ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงกันเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นลากเส้นค่ะ โอเค อ่ะ ต่อมาย้อนมาดูข้อสอง ข้อสองเป็นสองร้อยสี่สิบแปดหารสี่เหลี่ยมเท่ากับหกสิบสอง เราต้องเอาสี่เหลี่ยมกับหกสิบสองมาคูณกันถูกไหมคะ อ่ะ มันถึงจะรู้ว่าจะได้สองร้อยสี่สิบแปด คราวนี้มาดูด้านขวาก่อน เราใช้อะไรไปแล้วบ้าง เราใช้สองร้อยสี่สิบไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไปแล้วถูกไหมคะ เหลือสองตัวที่เรายังไม่ใช้คือ สี่กับเก้า คราวนี้แสดงว่าเลขในช่องสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย มันต้องเป็นสี่หรือไม่ก็เก้าถูกไหม เพราะเราเหลือตัวเลือกอยู่สองตัว นักเรียนว่าหกสิบสองของเราคูณสี่หรือคูณเก้าถึงจะได้สองร้อยสี่สิบแปด หนูว่าหกสิบสองของเราคูณอะไรดี หนูต้องลองเดาดูนะคะ สมมุติครูเดาว่าหกสิบสองเนี่ย อาจจะคูณเก้าก็ได้ เพราะฉะนั้นครูจะลองทดค่ะ เอาหกสิบสองมาคูณกับแก้า อ่ะคูณกันเลย เก้าคูณสองได้สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง เก้าคูณหก ห้าสิบสี่บวกหนึ่งเป็นห้าสิบห้าได้เป็นห้าร้อยห้าสิบแปดแต่เราอยากได้เท่าไหร่เอ่ย อยากได้สองร้อยสี่สิบแปดแสดงว่าคูณเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้อ่าแสดงว่าคูณเก้าไม่ได้ งั้นต้องลองใหม่ คูณเก้าไม่ได้ตอนนี้เราเหลือเลขอะไรเอ่ยเหลือเลขสี่ถูกไหมคะ เอาหกสิบสองตั้งเหมือนเดิมจ้าคูณกับสี่อ้าวสี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ได้สองร้อยสี่สิบแปดไหมเหมือนไหมเหมือนไหมอ่าเหมือนเลยแสดงว่าเลขในสี่เหลี่ยมของเราต้องเป็นเลข สี่โอเคนะ เป็นเลขสี่นะคะ เพราะฉะนั้นโยงเส้นเลยค่ะโยงเส้น ปึ๊บ โอเค คราวนี้ต่อมาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่ สามร้อยเจ็ดสิบแปดหารสี่เหลี่ยมได้สี่สิบสองนะคะ เราก็ต้องเอาสองตัวนี้มาคูณกันถูกไหมเลขอะไรก็ไม่รู้คูณกับเลขอะไรก็ไม่รู้คูณกับสี่สิบสองแล้วจะได้สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตอนนี้เราเหลือเลขอยู่เลขเดียวคือเลขเก้าถูกไหม เรารู้เลยยังไงมันก็ตอบเก้าแต่ลองมาทดดูก่อนนะคะ เราต้องเอาสี่สิบสองตั้งเนาะลองคูณกับเลขเก้าที่เราเหลืออยู่ตัวสุดท้ายนะคะเก้าคูณสองได้สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง เก้าคูณสี่ สามสิบหกบวกอีกหนึ่งเป็นสามสิบเจ็ดได้สามร้อยเจ็ดสิบแปดเท่ากันไหมเอ่ยนี่กับอันนี้เท่ากันเลยแสดงว่าเลขในสี่เหลี่ยมเราคือเลขอะไรคะ เลขเก้าเนาะ อ่ะตรงกับตัวที่เราเหลือไว้ตัวสุดท้ายพอดีเลยเพราะฉะนั้นโยงเส้นเลยจ้า อ่ะโยงเส้นแบบนี้นะคะใช้การคูณเนาะลองเดาเลขไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนทำได้ทำก่อนแล้วก็เหลือข้อที่ทำไม่ได้ไว้ทีหลังเหมือนตัด ช้อยส์ไปเรื่อยๆนะคะตัดตัวเลือกไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ